สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดีย Channel นะครับผมเนาะ พอดีใส่บานประตูนะครับผมนะ ห้องเฮียหมูอ้วนเรา ป้านางอาบน้ำให้เด็กๆ นี่ครับผม <laughs> นั่งเซ็งกันเลย กินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ FC เด็กๆ อะไรปะนางอาบน้ำล้าง บ้านให้แทนนะครับวันนี้ เนี่ยช่วยพี่ชายปะนางใส่บานประตูนะครับ มีลมนะครับแต่ว่าไม่หนาว กลางวัน เป็นไง ตีกับลุงเดียดื้อกับผมวิ่งกัน เนี่ยกับป้านางหนังหนิงฮะให้อาบอย่างดี กับเราดื้อโอ้โหวิ่งรอบกรง หนังลับ นั่งหลับเลยมีข่าวฮะ อาบน้ำนั่งหลับเลยอ่ะ ฮะ หาดีๆฮะ ฮะ อาบน้ำ
ร้อนอยากอาบน้ำ
อาบน้ำอาบทุกวันน่ะ ดูมานั่งกันกับดูกับปานางไม่มีกลัวนิดเดียวไม่มีดื้อนิดเดียว แต่กับลุงเดียนะมันวิ่งกันรอบ
นั่งเฉยๆไง
เข้าแถวกันอย่างดีดูครับพี่
ดื้อไม่ให้กินข้าวนะ
ตังบุญรอดด้วยดูแม่นั่งเข้าแถวกัน เรียบร้อยอย่างดี ดู นี่ก็แต่กับลุงเดียแต่มันวิ่งกัน รอบกรง ดู
นั่งฟังเพลงไม่ใช่อะไร
ดูแล้วกับเมมัน ไม่มีดื้อกันนิดเดียว ยังไง รูปิดแล้วใช่ไหมออกไม่ได้แล้วทีนี้ <coughs> มันมีช่องว่างอยู่นะครับบานฝีก็บุญรอดเนาะ ยิ่งเล็กรูทางก็ออกทุกวันครับ
บุญหลอดบ่แม่นบุญหลอดเป็นบะอ้วน
นี่นั่งเข้าแถวกันอย่างดีนั่นลองได้หลุดนี่นิ่งครับผม ลองได้หลุดออกจากบ้านดูแต่ ไล่กัน โอ้ ยังไง ฮะจะไปไหนอ่ะ อะไร เอาไม่น่าอาบน้ำให้นี่แหละ กับเราแต่โอ้โห บ้านสะเทือน กว่าจะได้อาบ อ่อน <laughs> อยากออกอะ นี่คฤหาสน์เฮียหมูใกล้แล้วครับ อันนี้ใส่บานประตูอยู่ นี่ เป็นไงทีนี้ สบายตัวกันยังฮะ ใกล้แล้วเดี๋ยวใกล้ได้ออกไปเล่นแล้วทีนี้ รถเกี่ยวข้าวนะ ใจเย็นๆดูหนัง ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวหมดได้ออกไปวิ่งเล่นแน่ ดีๆนะ นะดีๆนะ เหลือบมอง เหลือบมองดีๆลุกเร็ว ลุกขึ้น ลุกเร็ว ดื้อกันทุกวันนะ เอานอน แก้หนาว รอดด้วย นู่นเสียงนะครับรถเกี่ยว เสร็จแล้วนะครับฝั่งโน้นเอ็นอย่างกับพี่ รถเกี่ยวกำลังขึ้น ยายตีนะครับ ย้ายหมองย้ายหมองภาษาอีสานก็ว่า กำลังขึ้น รถบรรทุกอยู่นะครับ ใกล้แล้ว เด็กๆใกล้ไปวิ่งเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวปิดน้ำก่อน นั่งดู นั่งดูรถเกี่ยว นะ นั่งดูรถเกี่ยวไป ดูดีๆครับผมบอกไม่เล่นสกปรกคนเลยนะครับ ช่วยอวนตวนสมบูรณ์ แน่ๆยังไปได้มาอีกนิดนึง แล้วไม่ได้กัดเปล่านะแอบกินนะ เดี๋ยว เอาละสามคนแม่ลูก นะนอนเล่นกันดีๆนะอย่าดื้อนะ นะ ดู นอนเล่นกันดีๆนะดีๆเนาะ เอาครับเดี๋ยวลุงเดียไปช่วย พี่ปนางนะครับ ติดประตูหน่อยนะครับไปช่วยจับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับ Channel เดี๋ยวเข้ารอบไปกินข้าวยังหมูอะ เข้ารอบเดี๋ยวพาหมูไปนะ ไปซื้อของหน่อยนะหมูเนาะ ไปไหม อะ ไปไม่ไป <laughs> ไปไม่ไปแป๊บเดียว อ่อนจัง อ่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม